วันนี้นะครับผมจะมาลองกู้เงินกรุงไทยใจป้ำดูนะครับผมดูซิว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าที่ผ่านมานะครับผมเคยอกหักจากการกู้เงินของธนาคารกรุงไทยเนี่ยมาหลายตัวมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยอเนกประสงค์เอ่ยหรือว่าจะเป็น Smart Money เอ่ยนะครับเดี๋ยววันนี้มาลองดูกันว่าพี่กรุงไทยเราเนี่ยจะใจป้ำจริงๆหรือเปล่ากับสินเชื่อที่อยู่ในแอปพลิเคชันกรุงไทย next นะครับผมโอเคครับถ้าเกิดท่านผู้ชมพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ขวัญใจชาวบ้านนะครับอยู่กับผมครูอ๋อนะฮะแล้วก็อยู่ในช่วงกู้เงินได้สบายใจโดย อี พี ที่ห้าสิบหกนะครับทุกคนวันนี้มาลองกู้ให้ดูกันจะๆเลยแบบไม่รอช้านะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูเลยนะฮะตอนนี้ขวัญใจชาวบ้านเรานะครับผมมีเพจ Facebook นะครับเป็นของตัวเองแล้วนะครับผมเย้หลังจากที่เกาะช่องมีฟอง Channel มานานนะครับผมก็ใครที่สนใจจะไปปรึกษาผมนะครับไปปรึกษาที่ในแชทของเพจ Facebook ของขวัญใจชาวบ้านได้เลยนะครับที่ชื่อว่าแหล่งเงินกู้นะฮะตรงนั้นแหละไปปรึกษาได้เลยนะครับผมจะไวกว่าการถามในแชทนะครับผม จะไวกว่าถามในคอมเมนต์สิโอ้พูดไปทั่ว <laughs> โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับผมเราจะต้องเข้าไปในแอปพลิเคชันก่อนนะครับผม คือให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะเข้าไปที่แอปพลิเคชันกรุงไทย next เลยครับผมปึ๊บคลิกไปเลยนะฮะ หลังจากนั้นนะครับผมให้ท่านผู้ชมมาที่คำว่าบริการนะ นะมาที่คำว่าบริการด้านล่างนะครับผมจะเจอกับคำว่าสินเชื่อแบบนี้นะครับให้คลิกไปที่คำว่าสินเชื่อนะครับท่านผู้ชมเอาละ รอสักครู่ระยะเวลาในการสมัครผมแนะนำให้เป็นช่วงกลางวันนะครับแล้วก็ต้องเป็นช่วงที่ธนาคารเปิดทำการด้วยจะมีเปอร์เซ็นต์มากกว่านะครับผมอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโอเคทีนี้ไอ้เรื่องของการคำนวณการผ่อนชำระอะไรต่างๆผมไม่ไปคำนวณแล้วล่ะผมจะเข้าไปดูข้างในเลยแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผมเมื่อคลิกเข้ามาในสินเชื่อตรงนี้นะครับมันจะขึ้นว่าสินเชื่อสำหรับคุณนะฮะกรุงไทยใจป้ำวงเงินสูงไม่ต้องมีคนค้ำนะครับสำหรับลูกค้าทั่วไปผ่อนสบายๆหมื่นละสิบบาทอ่ะหมื่นละสิบบาทจริงเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ โอเคตอนนี้เข้ามาในหน้าสินเชื่อแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะกู้ได้ไหมนะฮะสำหรับตัวผมนะฮะเดี๋ยวผมจะกรอกข้อมูลตรงนี้ไปเลยส่วนท่านผู้ชมก็กรอกของท่านผู้ชมไปสำหรับใครที่อยากกู้นะครับไม่ได้มาเชิญชวนเด้อใครอยากกู้ก็กู้นะครับส่วนใครที่ไม่อยากกู้อย่าไปหาทำนะฮะเดี๋ยวได้ขึ้นมาแล้วซวยขี้เลยต้องมาใช้หนี้เขาอีกนะครับผมส่วนรายละเอียดอื่นๆนะเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยไปย้อนดูคลิปเก่าผมได้นะครับผมทำไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำนะครับ โอเคครับไปที่อาชีพเลยแล้วกันนะฮะผม เป็นอาชีพบุคคลที่มีรายได้ประจำมาแรกเหรอ อ่าผมเป็นบุคคลที่มีรายได้ประจำนะนะ รายได้ต่อเดือนของผม อ่ะโอเค สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผม วงเงินที่ต้องการกู้นะฮะ อ้าวใส่ไป ห้าหมื่น พอแล้วกัน โอเคนะฮะมันจะแสดงผลเลยนะครับผมว่าวงเงินกู้ได้สูงสุดอ้าวหนึ่ง อ๋อขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน สูงสุด หนึ่งหมื่น สามหมื่นหนึ่งพัน บาทเหรอ อ๋อสรุปแล้วถ้าเกิดเราใส่ตรงนี้เราจะรู้ได้เลยว่าเราจะกู้ได้เท่าไหร่นะครับผมก็คือสูงสุดของผมได้แค่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผมเลือกระยะเวลาในการผ่อนชำระได้นะครับผมวงเงินไม่เกินห้าเท่าของเงินเดือนนะ หนึ่งจุดห้า เท่าของเงินเดือนอ๋อโอเค ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมว่า ถ้าเกิดเงินเดือนมากกว่า สามหมื่น บาทขึ้นไปนะครับจะได้ห้าเท่าถ้าเกิดต่ำกว่าจะได้แค่ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับผมเพราะฉะนั้นผม ผมกู้มากกว่านี้ไม่ได้นะครับผมอ้าว สามหมื่นหนึ่งพัน แล้วกัน โอเคนะตามสเต็ปเลยนะครับผมส่ง สักหกสิบเดือน เดือนละเก้าร้อย สิบสอง ห้า หกสิบนะฮะกู้มา สามหมื่น กว่าส่งสักห้าปีเลย <laughs> ส่งซะยาวโอเคครับผมกดนะฮะดู กดติ๊กที่ข้าพเจ้ายอมรับตรงนี้นะครับผมนะฮะ เน้นย้ำนะใครที่จะกู้แล้วไปกดติ๊กตรงนี้นะครับไม่ว่าจะแอปสินเชื่อใดๆก็ตามแต่มีผลทางกฎหมายนะครับเทียบเท่ากับเราเซ็นชื่อเลยนะครับท่านผู้ชมผมเน้นย้ำนะตรงนี้จะกดก็อ่านดีๆส่วนตัวผมอ่านหมดแล้วนะครับผมเนี่ยนะสำหรับผู้มีรายได้ประจำนะครับผมอนุมัติวงเงินนะฮะไม่เกินห้าเท่าและไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับผมดอกดอกเบี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับผมก็ถามว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงไหมสูงดิ <laughs> สูงนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับสินเชื่อส่วนบุคคลบางตัวเนี่ยก็ไม่ไม่ถือว่าสูงมากนะเพราะบางตัวอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เรียกว่าดอกเบี้ยกำลังดี นะครับผมโอเคนะฮะ ไป ดูข้อมูลและสมัครสินเชื่อนะครับผมเมื่อคลิกเข้ามาเราจะเจอกับหน้าต่างข้อมูลส่วนบุคคลนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะ ลองดูซิว่าข้อมูลต่างๆตรงนี้มันตรงหรือเปล่านะครับมันโอเคไหมอะไรยังไงนะฮะถ้ามันโอเคแล้วกดถัดไปถ้าไม่โอเคก็กดแก้ไขนะครับ โอเค นี่มาในส่วนของ เอ่อระดับการศึกษานะครับผมจบปริญญาตรีนะ เอ่อแล้วก็ประเภทธุรกิจนะครับผมก็เป็นรับราชการนะครับ ธุรกิจรายย่อยนะฮะ เอ่อเป็น เดี๋ยวสักครู่นะครับเนี่ยนะข้าราชการวิชาชีพครูนะฮะ ระยะเวลาทำงานนะฮะผมทำงานมา อ่า ห้าปีแล้ว นะห้าปีศูนย์เดือนกลมๆเลยฮะ ที่อยู่นะครับผมบ้านตนเองนะฮะระยะเวลาที่พักอาศัยนะครับผมก็เลือกจำนวนไปเลยนะฮะ ห้านะฮะ เลือกสถานะสมรสแล้วนะครับผมคุณมีบุตรหรือไม่อ่ะผมยังไม่มีนะครับผมในช่วงสองเดือนที่ผ่านคุณเคยได้รับการอนุมัติสินเชื่อบัตรกดเงินสดหรือเปล่าไม่มีนะครับผมไม่มีนะ โอเคในส่วนของข้อมูล ซี ดี ดี ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมลองตรวจสอบดูอ่านให้เข้าใจนะครับผมนะหรือถ้าเกิดใครไม่มีก็กดไม่มีเหมือนผมไปเลยนะสำหรับสถานภาพทางการเมืองนะฮะโอเคนะครับผมแล้วกดถัดไป นะครับผม ในส่วนหน้านี้จะเป็นการสรุปยืนยันข้อมูลต่างๆนะครับผมที่เรากรอกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านผู้ชมก็ลองดูว่าในส่วนตรงไหนบ้าง ที่เอ่อ เราดูแล้วมันยังไม่โอเคนะครับก็กลับไปแก้ไขได้โดยการแก้ไขตรงปุ่มนี้นะครับ นะแต่ถ้าโอเคแล้วก็ยืนยันและส่งใบสมัครนะครับผมกดไปฮะ นี่นะครับผมกำลังดำเนินการตรวจสอบข้อมูลนะครับผม นี่ รอสักครู่หนึ่งนะครับ การให้ความยินยอมนะฮะ คือในส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็นการยินยอมนะในการนำข้อมูลนะครับผมมาจำลองด้านเครดิตนะครับผมแบบจำลองด้านเครดิตนะครับโอเคครับถ้าจะกู้ก็ต้องยินยอมนะโอเค ยินยอมแล้วกดยืนยันไปครับผม โอเคนะครับ นะฮะ หนังสือจะส่งมาทางอีเมลนะครับผมก็กดยินยอมไปโอเคนะครับ ในส่วนนี้ใส่เป็นรหัสของเรานะฮะ ปึ๊บ โอเคครับผมกำลังดำเนินการส่งใบสมัครนะครับกรุณารอสักครู่เมื่อสำเร็จแล้วนะครับระบบจะพาคุณไปโอ้โห มันไวไปไหมเนี่ยสถานะการสมัครนะครับผมไม่ผ่านการพิจารณานะครับผมใบสมัครนี้ไม่ผ่านการพิจารณาเนื่องจากว่าคุณมีคุณสมบัตินะครับไม่ตรงกับข้อกำหนดของธนาคารขอบคุณในความไว้วางใจและหวังดีเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้ให้บริการคุณอีกในครั้งในโอกาสต่อไปนะครับผมก็ เป็นอันว่าผมไม่ผ่านนะครับผม ปวดหัว กูไม่ผ่านนะครับท่านผู้ชมซึ่งผมก็พอจะทราบดีอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าบัญชีของผมตรงนี้เนี่ยผมไม่เคยที่จะเอาเงินมาค้างไว้เลย <laughs> นะเพียงแค่มาทำให้ดูเฉยๆว่าวิธีการยื่นสมัครเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับท่านผู้ชมก็ลองดูลองไปปรับใช้กันสำหรับใครที่ต้องการกู้นะครับส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นพนักงานประจำจะโดนดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนใครที่เป็น เขาเรียกว่าเจ้าของธุรกิจนะครับหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะโดนถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมครับก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะฮะสงสัยอะไรยังไงตรงไหนท่านผู้ชมสอบถามผมได้เลยนะคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับถ้าผมรู้ผมจะมาตอบให้แต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ทราบจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองสอบถามข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่หรือไม่ผมก็ลองไปหาข้อมูลในเว็บไซต์ต่างๆถ้ามันชัวร์ถ้ามันโอเคแล้วผมจะมาตอบให้นะครับท่านผู้ชมครับก็ยังไงคลิปนี้ <laughs> ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเมื่อกี้กู้ก็ไม่ได้ <laughs> แล้วถ้าเกิดว่าอยากให้เพื่อนของท่านผู้ชมนะฮะได้รับข้อมูลข่าวสารดีๆตรงนี้ก็อย่าลืมกดแชร์นะครับเดี๋ยวผมเอาสินเชื่อตัวอื่นมาฝากเนาะโอเคนะครับผม คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไปลาบ๊ายบายสวัสดีครับ